ว้าว นี่นะคะเดี๋ยวแม่เก็บให้เอง ว้าว แม่เก็บให้ อ่าน้ำแข็งเก็บเอาใส่ตะกร้าค่ะ จ้ะ เอาแม่ไปต้มให้กิน จ้า จ้ะ นี่ ลูกแบบนี้กำลังอร่อย อ่ะนี่ค่ะ นี่นะเอาไปหมกนะอร่อยมากๆเลยนะเนี่ย เอาลูกใหญ่ เอาลูกใหญ่ นี่ รถติด อืม อืมติด <laughs> ลง เก็บพริก ต้นนี้เอาต้นนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ <laughs> ดึงเบาๆก็ได้ลูก ใส่ให้โดน โดนไปไหนแล้ว จ้ะ จ้ะ หมดหรือยังนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ลงไม่ได้ลงไม่ได้ <laughs> รถมันติดลูก <laughs> จับดีๆ อึ๊บ อึ๊บ รถติด รถติดลม อึ๊บอ่ะลงลงลงดีกว่าไม่ไหวละ อ่ะเก็บตรงนี้ก็ได้ เก็บเลยลูก เอาใส่ตะกร้า เอาแม่วางให้ตรงนี้ นี่ไงนี่ไงค่ะ เม็ดเน่าด้วยเม็ดเน่าก็ไม่ต้องเอา โอเค แต่เม็ดพอใช้ได้ นี่ ต้นนี้ อืมต้นนี้น่ารักตะมุตะมิมากเลย ไปลูกพอละ เอาได้ไหม โอ้ยระวังลมนะ ไป let's go พอแล้ว มาแล้วเดินระวังด้วย อืม ไปซ่อมอันนี้ นี่นี่ซ่อมนี่นี่ โอ้ <laughs> วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวซ่อมนี่ นี่ โอ้ เอาไม้ออก นี่ โอเค จ้ะ อุ้ยอย่าดึงอย่าดึงเขาเดี๋ยวเขาหักลูก โอ้ยเดินดีๆ <laughs> ไปขึ้นรถ จะไปแล้ว ขึ้นรถค่ะ พอแล้วลูกเดี๋ยวขึ้นรถแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ อ่ะขึ้นรถ ไป เป็นไร ใส่อะไรกัดอมด ไปเลยก็ จับดีๆออกแล้วแม่ออกให้แล้ว จับดีๆเดี๋ยวล้ม ต้นนี้สวยมาก นี่ ใส่แล้ว พอแล้วค่ะไป พอละมันเน่าต้นนี้มันเน่า ต้นมันเน่าแม่พาไปละไปขึ้นจ้าโอเคขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถค่ะ ได้ไหม เอ๊บโอเค let's go โอ้ โอ้ ไปไปโอ้ยชนชน <laughs> อืม เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนเอาหญ้าออกให้ต้นนี้ก่อน โอเค โอเค ไป ขึ้นรถ จ้า เอ้าไม้จะล้มใส่ โอเค ไปขึ้นรถลูก ขึ้นรถ ไป let's go อึ๊บ <laughs> โอ้ โอ้ยทำดีๆ <laughs> ลง ขอขึ้นรถ